สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง NT Life in Italy นะคะ คุณอยู่กับมนุษย์สะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มาเจอกันเป็นคลิปแรกนะคะของปี สองพันยี่สิบหก เลยนะคะ หลังจากที่ห่างหายในการทำคลิปไปนาน มากๆเลยนะคะ คลิปสุดท้ายที่มนุษย์เห็นนะคะ เป็นคลิปที่อยู่เมืองไทยเนาะช่วงเดือนกรกฎาสิงหานะคะ มาวันนี้นะคะเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก นะคะ เปิดศักราชใหม่นะคะเมนุษจะพาเพื่อนๆไปปั่นจักรยานไปเที่ยวเวนิสกันนะคะ ซึ่งจุดบ้านเมนุษเนี่ยจะอยู่ที่ mainland นะคะทุกคน แล้วเราจะปั่นจักรยานไปที่เกาะเวนิสกันนะคะ ซึ่ง ระยะทางเนี่ยประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะคะเมนุษดูจาก map เนี่ยใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีนะคะ ถ้าเกิดคนปั่นเก่งๆก็อาจจะ สามสิบ นาทีถึงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่แม่นุชก็เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ ในการแบบว่าเดินทางไปเวนิสนะคะ ด้วยจักรยานอย่างทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่ง wish list ของแม่นุชเลยนะคะ ที่อยากทำมากๆ แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำเลยนะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆนะคะมา ปั่นจักรยานนะคะ ไปเที่ยวเวนิสด้วยกันกับแม่นุชนะคะ แล้วส่วนใครนะคะที่มี plan จะมาเที่ยวเวนิสมาเที่ยวอิตาลีนะคะและอยากหาคนพาทัวร์พาเที่ยวหาคนถ่ายภาพนะคะ เพื่อนๆสามารถติดต่อแม่นุชได้เลยนะคะแม่นุชก็รับพาทัวร์พาเที่ยวรับถ่ายภาพอยู่นะคะ สามารถทักมาที่เฟซนะคะของแม่นุชได้นะคะ ที่แม่นุชสะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสนะคะ ไปค่ะทุกคน พร้อมแล้ว ชุดจัดเต็มนะคะ อากาศ หนาวนะคะทุกคน กล้องแม่นุชแปลกๆแล้วเนี่ย ดำมืดเลย ตอนนี้แม่นุชก็ออกมาแล้วนะคะทุกคน ได้ หนึ่งบล็อกแล้วนะคะ โอเคไปค่ะ วันนี้แดดดีเกินคาดนะคะทุกคน เมื่อเช้าแม่นุชออกมาคือแบบว่า หมอก เยอะมากนะคะ แดดใสเลยแหละตอนนี้ ส่วนตรงนู้นนะคะทุกคน ตรงนู้น เป็นโรงงานผลิต เรือครูซนะคะทุกคนชื่อว่าฟิคันเชรีนะคะ จะอยู่ตรงมาเกรา นะคะแม่นุชก็ปั่นมาครึ่งทางละเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะข้ามสะพานไปเกาะเวนิสแล้วนะคะทุกคน ปั่นจักรยานแข่งกับรถไฟค่ะทุกคน เลียบล้อรถไฟเลย โซนนี้ก็เป็นโรงงานหมดเลยนะคะทุกคน โรงงานแล้วก็พวกเรือพวกอะไรต่างๆ อู่โรงอู่เรือ อยู่โซนนี้ โอ้ ครั้งแรกนะคะทุกคน ถึงปอร์โตมาเกรา ตอนนี้จะเป็นท่า ท่ารถไฟอีกท่าหนึ่งนะคะทุกคนมนุษย์จะต้องลอดใต้ รางรถไฟ นะคะ เข้ามาที่นี้ เป็นท่ารถไฟเล็กๆนะคะ ชื่อว่าปอร์โตมาเกรา ไม่ค่อยมีคนขึ้นลงตรงนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่นำรถมาจอดนะคะ ก็จะมาจอด ที่ท่านี้แล้วก็ ขึ้นรถไฟหรือว่ารถเมล์นะคะ เข้าเวนิสได้ เจออุปสรรคแล้วค่ะทุกคน ต้องแบกรถขึ้นบันไดนะคะ แค่ครึ่งทางก็ กระอักเลือดแล้วนะคะทุกคน แบกรถ ลง ลงใต้ทางข้ามนะคะ มันมีสถานีรถไฟค่ะทุกคน แล้วก็ มันจะต้อง ข้ามมาฝั่งนี้นะ ไม่รู้แม่นุชมาถูกทางหรือเปล่านะคะทุกคน มันไม่มีเขียนป้ายจักรยานบอกทาง เลย มีแค่ทางเดินคนเดิน นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู กันต่อ โอเค มีเพื่อนแล้วนะทุกคน มีคนปั่นจักรยานอยู่ข้างหน้าเรานะคะ มีเพื่อนนำทางเข้าเวนิสละ โอเค ทางนี้ก็ยาวแล้วค่ะทุกคน ปั่นยาวไปข้ามเกาะอีกประมาณสิบนาทีก็ถึงแล้วล่ะค่ะ โอ้ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อู้ ทำอะไรเนาะฉัน <laughs> อันนี้ท่าเรือนะคะทุกคน ปอร์โตมาเกรานะคะ สวยงาม ร้อนแล้วเนี่ยตั้งแต่ออกมาหนาวๆเนาะ อันนี้ร้อนเหงื่อแตก ลักเลย มีคนวิ่งด้วย ออกกำลังกาย รถตำรวจตรุม คาราบิเนรี่ เพียบเลย เข้าเวนิส ส่วนเรา ไปทางนี้ค่ะ ไป ไปต่อ ชีวิต อยู่บ้าน ดีๆไม่ว่าดีนะทุกคน มาทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ร้อนมากๆค่ะทุกคน ปลดไปทีละอย่าง ใกล้ฝันเป็นจริงแล้วทุกคน ครึ่งค่อนทางแล้วค่ะ อู้ อู้หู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  นี่ถึงแล้ว เลี้ยวเข้าตรงนี้ ก็จะข้ามสะพานยาวๆแล้ว ไปอะทุกคน มีใครเห็นแม่นุชบ้างไหม ขับรถหลุดอยู่เนี่ย โอเค ตรงนี้ก็เป็นจุดเชื่อม ระหว่างเมนแลนด์กับเกาะแล้วนะคะ นี่แม่นุชกำลังจะข้ามไปที่สะพานลิเบตะ นะคะ สะพานสันติภาพ นะคะ ยาวไปค่ะทุกคน ครั้งแรกที่ได้ขึ้นสะพานนี้ <laughs> ด้วยจักรยานนะคะ ปกติก็มองมาจากรถไฟบ้าง รถยนต์บ้างนะคะ วันนี้อีฉันได้ <laughs> ทำฝันที่เป็นจริงแล้ว ด้วยการปั่นจักรยานนะคะทุกคน ข้ามเกาะเวนิสค่ะ นี่รถเมล์บ้านแม่นุชเองนะคะ สายเบอร์สอง เช้าเช้า บนนี้นะคะกำหนด limit อยู่ที่ settanta นะคะเจ็ดสิบความเร็วเจ็ดสิบนะทุกคน ใครเหยียบแรงๆนี่ เดี๋ยวจะมีใบสั่งตามมาที่บ้านได้นะคะทุกคน อากาศดีมากๆ โชคดีจังที่มาในวันนี้นะคะทุกคน เหนื่อย <laughs> ส่วนความยาวของ สะพานลิเบตาอันนี้นะคะ ก็ความยาว สามจุดแปด กิโลเมตรนะคะทุกคน ข้ามไปที่เกาะเวนิสนะคะ ในอดีตเกาะเวนิสเขาก็จะแบบเป็นเกาะที่ stand alone นะคะ ไม่มีทางเชื่อม ใดๆติดเลยนะคะ ก็จะมีสะพานนี้แหละ ที่สร้างขึ้นมา แล้วก็เชื่อมเรานะคะไปถึงเกาะเวนิส เหนื่อย พูดไป ปั่นจักรยานไป ลมจะจับแล้วค่ะทุกคน อากาศหนาวนะ แต่ว่าแม่นุชร้อนมากแล้วตอนเนี้ย เห็นวิวไหมทุกคนมีรถไฟด้วยนะ รถไฟ <laughs> ส่วนใครอยากวิ่งมาราธอน สิบสอง กิโลนะคะ ก็วิ่งได้จากเมสเตรมาเวนิสเลยนะคะ ใช้เส้นทางเดียวกันได้เลย สิบสอง กิโล อีฉันปั่นจักรยานก็ เหนื่อยหอบแล้วค่ะทุกคน ดูบรรยากาศข้างทางไปพลางๆค่ะ น่าจะอีกหนึ่งกิโลเมตรสุดท้ายแหละ เวิ้งว้าง เป็นลากูนนะคะ เวนิสเขาก็เป็นลากูน มีดินเหนียว ดินโคลน นะคะ เป็นเมืองที่สร้างขึ้นมาบนดินโคลน ดินเลนนะคะ สะพานนะคะทุกคน เขาก็จะมี เครื่องตรวจจับความเร็วนะคะ อยู่ตรงนี้ <laughs> ใครวิ่งมาเผลอๆนะคะ ก็เบรกกันด้วยนะคะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะวางท่อแก๊สอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะทุกคน ยาวไปถึงเวนิสเลยนะคะ ใกล้ถึงแล้วทุกคน ฝันใกล้เป็นจริงละ ไปค่ะ อีกโค้งสุดท้าย ส่วนวันนี้แม่นุชต้องปั่นกลับด้วยนะ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ กิโลเองนะคะทุกคน เออ ยี่สิบสี่ กิโลเอง เหมือนจะเยอะ ก็เยอะนะแม่นุชไม่เคยปั่นอะไรไกลขนาดนี้เลย บรรยากาศโค้งสุดท้าย <laughs> ถึงเรานะคะทุกคน อีกนิดเดียวที่ถึงที่จอดรถละ สะพานที่ปั่นมาเมื่อกี้นะคะ สามจุดแปด กิโลเมตร นะคะ ลากเลือด <laughs> เหนื่อยเวอร์วัง จากรถอ่ะ มาเจอชีวิตทางเรือกันหน่อยเด้ ไม่ไหวแล้วเพื่อน เข็นจักรยานแล้วค่ะ <laughs> อันนี้มันขึ้นเนินนิดนึงด้วย มันแบบ เป็นจักรยานแม่บ้านนะ เหนื่อยสุดๆ <laughs> โอ้ สุดๆเลย นะคะ รถคู่ใจของแม่นุชเองนะคะ <laughs> จอดเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดจากจอดจอดมอเตอร์ไซค์แหละทุกคน ก็เลยแบบว่าขอจอดจักรยานให้เขานะจ๊ะ <laughs> ก็มีคนจอดอยู่นะคะ แล้วก็หลายคนจอดแล้วก็เหมือนทิ้งร้างเลย อันนี้ก็จอดไว้แบบน่าจะนานแล้วไม่มีใครมาเอาแล้วเนี่ย นี่ อันนี้ก็แบบว่าเป็นซากเลย อานเอิญหายเกลี้ยงนะคะ ส่วนอันนี้สภาพแบบนี้ไม่มีใครสนใจแน่นอน <laughs> ปลอดภัยชัวร์ โอเค เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเดินลงเวนิสแป๊บหนึ่งนะคะ ถึงแล้วภารกิจเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะคะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีกับทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็เดินอีกนิดนึงนะคะ ก็จะไปถึง จุด จอดรถ ตึกขาวๆนะคะ ข้างหน้าขาวดำ เวลาคนขับรถมาก็สามารถมาจอดจุดตึกตึกนู้นได้นะคะ แต่ก็จะมีที่จอดหลายจอดนะคะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็จะต้องมีบัตรเข้าไปค่ะทุกคนสามารถจอดได้ วันนี้แดดดีจริงๆค่ะทุกคน โซนนี้นะคะก็เป็นโซนเปซเรโรมานะคะ เป็นจุดจอดรถค่ะ ถ้ามารถเมล์รถทรัมต่างๆนะคะ ก็จะมาจอดที่จุดนี้ เป็นจุดหลักๆเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่มาถึงเวนิสแล้วนะคะ เราก็จะต้องปั่นจักรยานกลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้ ตัวนี้จะเป็นจุดจอดรถทรัมนะคะ ก็จะเป็นเส้นที่เชื่อมระหว่าง mainland แล้วก็เกาะเวนิสนะคะทุกคน ก็มาขึ้นรถทรัมที่นี่ได้ สามารถพักได้ที่บน mainland นะคะ ที่เมืองเมสเตรก็จะอยู่ใกล้สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาแล้วแบบว่าเอออยากได้ที่พักราคาไม่แรงมากนะคะ เมสเตรก็เป็นหนึ่งทางเลือกค่ะทุกคนส่วนใครนะคะที่มาแล้วอยากจะหาคนพาเที่ยวนะคะ เพื่อนๆติดต่อแม่นุชได้เลย รับจัดทรงจัดทริปต่างๆนะคะ เป็นแบบ private สามารถทักมาที่เพจนะคะแม่นุชสะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสได้เลยนะคะ ไปทางไหนดีเรา เส้นนี้แล้วกันโอเคแม่นุชมีเวลาอีกสองชั่วโมงในการกลับบ้านนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวต้องไปรับลูกๆแล้ว เที่ยวเตร่ๆทั้งวันเลยนะคะ ออกมาตั้งแต่สิบโมงเช้า ตอนนี้ก็บ่ายคล้อยกันแล้วค่ะทุกคน ข้ามมาตรงจุดจอดรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถ ถ้าเกิดขับรถมาก็มาจอดตรงนี้ได้นะคะ วันหนึ่งตกวันละประมาณ ยี่สิบห้า ยูโรนะคะทุกคน โดยประมาณนะคะ แม่นุชไม่แน่ใจว่าปีนี้ราคาเขาขึ้นหรือเปล่า หรือยังไงนะ เดี๋ยวเราไปเช็คในเว็บไซต์กันอีกทีหนึ่งนะคะ ตึกขาวๆข้างหลังเนี่ยค่ะ นู่นนะคะ มีทั้งหมด หกเจ็ด ชั้นเลยนู่นแหละ โอเค เดินทางกลับ ปั่นจักรยานกลับค่ะทุกคน ยี่สิบสี่ กิโล ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง NT Life in Italy ให้แม่นุชด้วยนะคะ คนไทยในอิตาลีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูซิรถเรายังอยู่ป่ะ รถจักรยานสุดที่รักของดิฉัน จะอยู่ไหมนะ ขามาประมาณสี่สิบกว่านาที เกือบห้าสิบ ขากลับก็เดี๋ยวปั่นเร็วหน่อย นะคะ มีเวลาอีก ไม่ถึงสองชั่วโมงแหละ ชะแดม รถอยู่ค่ะทุกคน